การทำธุรกิจเสริมกลายเป็นเรื่องปกติของเซเลบชื่อดังไปเสียแล้ว เช่นเดียวกันกับนักฟุตบอลชื่อดัง ที่พวกเราต่างรู้กันดีว่า พวกเขามีรายได้เหนือคนปกติ และพร้อมนำรายได้มาลงทุน โดยขนหน้าแข้งไม่ร่วงแม้แต่เส้นเดียว แน่นอนค่ะเพื่อนๆ อุตสาหกรรมยอดฮิตที่เป็นจุดหมายปลายทางที่นักฟุตบอลหันมาลงทุนก็คือ ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม ยกตัวอย่างเช่น คริสเตียโนโรนัลโด ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสที่มีร้านอาหารเก๋ๆในบ้านเกิด โดยตั้งชื่อตาม signature ของตัวเอง นั่นก็คือ ซี อาร์ เซเว่น Corner Bar and Bistro ขณะที่อีกหนึ่งยอดแข้งอย่าง ลีโอเนล เมสซี่ ก็เป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ในเมืองบาร์เซโลนาด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามเราก็คงไม่มีทางรู้นะคะ ว่าทั้งโรนัลโดและเมสซี่จะจริงจังกับร้านอาหารของตัวเองต่อไปอีกนานแค่ไหน แต่แอดมั่นใจค่ะว่านักฟุตบอลทั้งสามคนที่แอดหยิบยกมาในวันนี้ เอาจริงเอาจังกับธุรกิจของพวกเขาสุดๆ เพราะมันคือการเป็นเจ้าของธุรกิจไวน์ที่ต้องใช้ passion ชิ้นโตเข้ามา เป็นแก่นในการดำเนินธุรกิจนั่นเองค่ะ เพื่อนๆพร้อมเปิดโลกใหม่กับแอดหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อสาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใด จานลุยจิบุฟฟ่อนจากแบรนด์บุฟฟ่อนวัน บุฟฟ่อนถูกยกย่องให้เป็นผู้รักษาประตูอันดับหนึ่งของโลกมาหลายต่อหลายปี เกียรติยศยิ่งใหญ่ที่สุดของเจ้าตัวคงหนีไม่พ้นการพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปี สองพันหก ค่ะ ทว่านอกจากจะเป็นมือกาวที่มีความเชี่ยวชาญในการเซฟลูกบอลแล้ว มุมชีวิตส่วนตัวเขาก็เซฟแก้วไวน์ไม่ให้หลุดมือ แถมยังชอบควงแก้วไวน์เป็นชีวิตจิตใจเหมือนกันนะ หลังจากจิบไวน์เพื่อความบันเทิงมาหลายปี บุฟฟ่อนก็มองเห็นโอกาสค่ะ ว่าตัวเองน่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจไวน์ได้เหมือนกัน ท้ายที่สุดเขาก็ได้กระโดดเข้ามาร่วมแจมในอุตสาหกรรมที่ตัวเองหลงไหล โดยได้เปิดตัวแบรนด์ของตัวเองในปี สองพันสิบเจ็ด ชื่อว่า บุฟฟ่อนวัน โดยเลขหนึ่งที่เอามาวางต่อท้ายชื่อนั้นก็คือเบอร์หลังเสื้อผู้รักษาประตูของเขานั่นเองค่ะ บุฟฟ่อนเป็นคนปราณีตและใส่ใจทุกรายละเอียด เริ่มจากพันธุ์องุ่นที่เขาเลือกมาทำไวน์ต้องมีคุณภาพสูงเท่านั้น โดยไวน์แดงจะใช้หนึ่งในพันธุ์องุ่นที่ดีที่สุดของอิตาลี อย่าง พริมิทิโว ส่วนไวน์ขาวจะใช้องุ่นพันธุ์ชาร์ดอนเนย์คุณภาพสูงที่สั่งตรงมาจากต่างประเทศค่ะ นอกจากนี้บุฟฟ่อนวันยังมีมาตรการจำกัดการผลิตไวน์เพื่อคงคุณภาพรสชาติไว้ที่ เก้าหมื่น ขวดต่อปี โดยแบ่งเป็นไวน์แดง ขาว และโรเซ่ อย่างละ สามหมื่น ขวดด้วยนะเพื่อนๆ เห็นความเนี้ยบในการทำงานแล้วไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะ ที่ปัจจุบันชายวัยกลางคนวัย สี่สิบห้า ปี จะยังดูดี และสามารถยึดอาชีพนักฟุตบอลมาได้จนถึงปัจจุบัน อันเดรส อิเนียสตา จากแบรนด์ โบเดกา อิเนียสตา หากบุฟฟ่อนเป็นคนที่คลั่งไคล้ไวน์ สำหรับอิเนียสตา ไวน์คือสายเลือดค่ะ ก่อนอื่นเลยขอแนะนำ อันเดรส อิเนียสตา สักเล็กน้อยนะคะ เขาคือยอดกองกลาง เทคนิคสูง กวาดแชมป์กับบาร์เซโลนามานับไม่ถ้วน ในขณะที่ทีมชาติสเปน เขาคือคนทำประตูชัย ช่วยให้ทัพกระทิงดุคว้าแชมป์โลกเมื่อปี สองพันสิบ ล่าสุดยังคงค้าแข้งให้กับทีมวิสเซลโกเบในประเทศญี่ปุ่นค่ะ กระโดดกลับมาเรื่องไวน์กันต่อค่ะ อันเดรสเกิดและเติบโตที่หมู่บ้านเล็กๆ ในเมืองอันบาเซเต้ ซึ่งอยู่ในพื้นที่การเพาะปลูกองุ่นสำหรับนำไปทำไวน์ค่ะ ครอบครัวของอิเนียสตาอยู่ในอุตสาหกรรมผลิตไวน์มาสามรุ่นแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ โดยช่วงแรกพวกเขายังไม่ได้ทำไวน์เองนะคะ แต่เป็นการรับองุ่นมาและขายต่อให้สหกรณ์ท้องถิ่น ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของครอบครัวอิเนียสตาเกิดขึ้นจากเจ้าหนูอันเดรสนี่แหละค่ะ โดยในปี สองพันสิบ เจ้าหนูอันเดรสวัย สิบหก ปี เริ่มมีรายได้มากขึ้นจากการถูกโปรโมทให้เข้าไปอยู่ในทีมบาร์เซโลนาชุดบี จากนั้นอันเดรสก็ได้แสดงความกตัญญูนำค่าจ้างที่เขาได้รับกลับมาซื้อที่ดินในบ้านเกิดให้ครอบครัว เพื่อนำไปเพาะปลูกองุ่น และขายองุ่นให้กับผู้ผลิตไวน์ต่อไปค่ะ โดยถึงแม้จะไม่ใช่ที่ดินใหญ่โตอะไร แต่มันก็คือจุดเริ่มต้นของแบรนด์โบเดกาอิเนียสตาที่ครอบครัวของเขาได้ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบ เพื่อต้องการเป็นผู้จำหน่ายไวน์นั่นเองค่ะ ปัจจุบันโบเดกาอิเนียสตาเดินทางมาไกลมากอย่างเหลือเชื่อ หลังมียอดผลิตต่อปีเกินกว่า หนึ่งล้านขวดเข้าไปแล้ว และได้ทำการส่งออกไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษ ญี่ปุ่น จีน เม็กซิโก และเยอรมัน เป็นต้น อันเดร ปีร์โล จากแบรนด์ Platinum Color by อันเดร ปีร์โล สำหรับสาวกลูกหนังอิตาลี ปลายยุค เก้าสิบ ต่อปี สองพัน คงจะต้องรู้จักชายคนนี้เป็นแน่แท้ อันเดร ปีร์โลนั่นเองค่ะเพื่อนๆ อดีตกองกลางเขาดกรายนี้ เปรียบเสมือนศิลปินบนผืนหญ้า มีเอกลักษณ์ และลีลาการเล่นที่สวยงาม โดยมีส่วนสำคัญในการพาทัพอัสซูรี่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปี สองพันหก ชุดเดียวกับจานลุยจิบุฟฟ่อนนั่นเองค่ะ หลังจากหันหลังให้วงการลูกหนัง หนุ่มหล่อวัยกลางคนรายนี้ก็ได้เดินทางตาม passion ของตัวเองอย่างเต็มตัว นั่นก็คือการเป็นผู้ผลิตไวน์ โดยเขาได้ซื้อกิจการไร่องุ่น และโรงกลั่นไวน์เล็กๆ ชื่อ Pratim Color ที่แปลว่า เนินเขาและทุ่งหญ้า ในบ้านเกิดเมืองเบรชชา ตอนเหนือของอิตาลีค่ะ ซึ่งปีร์โลก็ happy เอามากๆเลยล่ะค่ะ เนื่องจาก passion ของเขานั้น ได้เติมเต็มความฝันของคนที่รักที่สุดอย่าง คุณพ่อลุยจิ ปีร์โล ที่อยากทำธุรกิจผลิตไวน์ด้วยเช่นกัน หลังจากซื้อ Pratim Color มาครอบครอง ครอบครัวปีร์โลได้ให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูไร่องุ่นเป็นพิเศษ โดยเน้นไปที่หลักการของการทำเกษตรอินทรีย์ หรือพูดอีกนัยหนึ่งนั่นก็คือ การผลิตแบบออร์แกนิก
Okay.
พร้อมกับขยายห้องใต้ดินที่ใช้สำหรับการเก็บไวน์ ก็จะทำให้ Pratim Color มียอดผลิตแตะหลัก สองหมื่น ขวดต่อปีเลยล่ะค่ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อี พี นี้เพื่อนๆถูกใจกันหรือเปล่า อยากให้เล่าเรื่องอะไรต่อไป คอมเมนต์บอกแอดได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ สปอนเซอร์ใจดีเจ้าเดิม อย่าง Real Fan Travel and Sport ทัวร์ดูบอลระดับแนวหน้าของประเทศ ที่พร้อมจะพาเพื่อนๆ บินลัดฟ้าไปพบกับประสบการณ์สุดล้ำค่า ไม่ว่าจะเป็นการดูบอลคู่สำคัญ กินดี อยู่สบาย ได้เที่ยวในสถานที่ที่ควรไปสักครั้งในชีวิต ใครสนใจ แอดทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างแล้วนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย